ผู้สู้ต่ออยู่บ่บัดนี้
ไว้สู้ต่อแล้วเขาเจ้าหังรออยู่
บ่มีผู้สู้สิบ่มีผู้สู้สิสู้ผู้เดียวเด้นี่ ฝากไว้ก่อนนี่ฝากธนาคารไว้นี่ 50,000ละสองงวดนี่
เอ้ยบ่สู้ต่อจังไดเนาะเขาเจ้าแห่งรออยู่ เอาผู้เดียวจังได้เอาผู้เดียวก็บาปนั่นแหล้ว
เอ ย ถ้า ออกมาอันใกล้แน่มีผู้นั่น เรื่องอันหมูไอ้ฟูท่านน่ะเรื่องกุ้งท่านน่ะว่า เพิ่นได้เอ้ยเพิ่นดีใจเพิ่นซื้อในแอปเป๋าตัง
อืม
เมื่อคืนนี่เสียงแล้วเด้ลุง เสียงเลข
หืม
เสียงบ่แม่นเสียงเลขฝัน ว่าคันสิโชคสิหมานต่อไปก็ขอให้ฝันได้ของได้เงินได้ทองได้ของเด้อกัน ฝันว่ายายหนึ่งมา ฝันตรงหวดฝันว่ายายหนึ่งมาขายที่จำบักเดือยรู้จักบ่บักเดือยอัน เป็นอันนั้นน่ะบักเดือยนะ บักเดือยเป็นเม็ดน้อยๆอยู่ต้นคือใบนั้น
จักคงจักอยู่
วันนี้ไปอัน ไปซื้อน้ำเหล้าอ่ะสั่นไปซื้อบักเดือยน้ำซอยง่ายก่อนกัน วันนี้ไปผัดแม่นมันเผาหัวขาวๆแหมมันเผามันเผ็ด
อืม อืม
ไปเอาย่ายเอาให้จัก2 โลเนี่ยสั่นเอาให้เป็นหัวใหญ่สองหัวสองเป็น เอาสั่นสองหัวหนึ่งบ่2 โลสั่นเออสองหัวนี่ล่ะสั่น ก็เลยเอาแล้วเอาเงินให้เราเราทอนเงินมาให้เอาย่ายคือทอนมาให้หลายเนี่ยนะ บัดนี้ย่างมาย่างมาเล่าขี่รถมานำก้นบัดนี้ ทางแคบๆอะได้บักกันได้มันเผาแล้ว เราขี่มานำเอาย้ายเจ้าจะเฝ้าแซงมาเลยสิตกคลองนั่นน่ะเราเลยสิตกคลองพอดึงเราขึ้นมาบัดนี้ ดึงขึ้นจากคลองจับย้ายนั่นขึ้นจากอันเราสิตกลองทางแคบๆเอาสิประมาณอยู่ว่องวดสิมากันดอกว่า
อืม
ฝันว่าได้มันเท่าเขาย่านเป็นเลขเป๋าเลยนี่
นั่นยันเป็นเลขเป๋าติ
แม่นว่าเพิ่นสิเข้าไปหากันมื้อนี้ก็งวดอัน
อ่า งวดสัญจรนี่ละ
สัญจรนี่ละ ไปหากันมาเอามาเสี่ยงกันนี่ไปหากันแล้วมื้อนี้
อืม แต่ว่าฝันก่อนแล้วแม่นบ่ฝันก็ฝันดีแล้ว
ฝันได้แล้วฝันได้ของอีกแล้ว
อืม
ว่า
ฝันว่าได้กินมันเผาที่ได้มันเผาที่งวดเนี่ย
แม่นแต่มันเผาใหญ่สองหัว
อืม มันเผาไงสองหัวสิบ่
ในใจคิดแต่หลาย แต่งวดนี้แล้วล่ะว่างวดนี้สิต้องเป็นเลข เป่า
เป่าก็สิ00ตัวหัวมันเผาก็หัวกลมๆเนาะ
บ่เดี๋ยวถ้าเบิ่งให้เพิ่นไปหากันมาก่อน
<laughs> ยังสัญจรมันนั่งออกไปแปลกๆป้าๆเมืองๆเด้
งั้นคันแม่นเป่าปุ๊บนี่ข่อยสิไปเอาก้อนหมู่เลยเอาตัวละหมื่นเลยงวดสิมานี่เป่านี่
ว้าย
ลองเบิ่ง ก็สิได้แค่นั้นตัวคันแม่นเป่ามาปุ๊บนี่แฮงเด่นสำบายเลยหมื่นคูณหมื่นนี่สิว้าย แต่ว่า บ่ท้อใจหันบ่ท้อแต่ว่าตราบใดที่เพิ่นให้อยู่จังซี่
<laughs> ว้ายคันเพิ่นเว้านำอยู่นี่ก็บ่ได้ย้านแล้วก็ไปเรื่อยๆโลดแล้ว
บ่ท้อ อันรางวัลข้างเคียงอันผิดตัวเดียวเนาะ
อืม
ติดเลข8ตัวเดียว ลอตเตอรี่
บ่บ่
โอ้ย ทั้งหน้าแม่ทั้งหลังแม่น146รางวัลข้างเคียงก็มี146เนาะ854 548ป่ะ สู่ต่อสู่ต่อบอกพี่น้องเพิ่นสู่ต่อคันผู้ใดเสียนั่นก็จัง บอกลุงมา <laughs> บ่สู่สู่ผู้เดียวเด้นี่
ไว้ สู่นำกันแล้วเนาะพากันไปแล้วน้องกับอ้ายไปนำกันอาดลาดแล้วอ่า
ลงเรือฮอดเครื่องลำแล้วติ
เออ พายเรือสิฮอดฝั่งแล้ว
<laughs> เออ
จังใดก็ได้กัน ม่วนปีใหม่คักๆล่ะ
ได้ยังอีก3งวดพุ่นนะ
อืม
ไปหาเพิ่นยามใดเพิ่นเว้านำอยู่เฮาก็มีความหวังคือเก่านั่นแหละ
คัน แม่นตราบใดที่เพิ่นยังเว้านำเฮาอยู่น่ะ นอกจากเพิ่นสิบ่เว้านำเด้อเพิ่นสิหันข้างใส่ปิลินเด้อ
ท่านจมพุ่มพุ่มพุ่มเอ้ยแต้มเดียวนึงแต้มเดียวนึง โทรไปหาเพิ่นมื้อเช้านี่
<laughs> เออ
เอามาโลดเขามาโลดสิไปเกี่ยวข้าวลูกอยู่อยู่ดอกได้สิบอกลูกเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสิอันนี้บ้านอันบ้านไอ้หนูเพิ่นสิเฮ็ดอัน ตะข่ายอันเฮ็ดกรงล้อมปูประธานเห็นไหม
อ๋อ
อัน แผ่นละ 1,600แล้วไปเอาเงินนำไอ้ท่านเนี่ยของก็ออก เวลาหม้อเซียน วันที่20กว่าพุ่นละสิขึ้นไปธนาคารเอาเงินลงมาให้ค่าเลขเดี๋ยวจังสิโอนไปให้ลุงนำ2,000
โอเค
เดี๋ยวสิบอกดอกเซียนสิโอนเข้า ธ.ก.ส. ให้นั่น อันใดกันหลังนางเป้เดี๋ยวสิเป็นซื้อนางเป้ส่งสลิปให้ดอก
อ่า
สิขึ้นไปเทศเดียวขึ้นไปพุ่นละหม้อเทศเอาเงินมาให้ค่าเลขเขาพุ่นละ
อ่าอ่า
แล้วก็สิโอนไปให้ ลุงไปเฮ็ดอัน ห้องพระประธานนำ
อ๋อไอ้เฮ็ดหอพระอะ
จ้า
มื้อวานนี่เพิ่นถามมาอยู่เพิ่นถามมาว่าอันหาสร้างฟ้าให้แหน่สิเฮ็ดฟ้าว่าซั่น <laughs> ก็เลยสิได้ไปหาสร้างฟ้า
ลุงนี่เฮ็ดสร้างฟ้า
ฮะ
ลุงเฮ็ดบ่ได้บ่
ก็เฮ็ดได้ล่ะก็เลยสิได้อั่น ให้สร้างไปเฮ็ดให้เพิ่น
เฮ็ดอยู่หั่น พอดีแล้วเดี๋ยวหมอพุ่นละหมอเซียน ขึ้นไปเอาค่าเลขเขาพุ่นละหมอสิขนาดนั้นที่20กว่าพุ่นละเดี๋ยวสิโทรหาลุงอีกดอกโอนไป
อืม อ่าโอเคโอเค
ให้นางเปน่ะ โอนไปซอยทางนี้ก็สิไปเอาแบนซอยบ้านนี่นำ อัน เพิ่นเอาสแตนเลสเฮ็ดเหล็กไอ้เหล็กสแตนเลสเฮ็ดอันอ้อม
เฮ็ดลาว
พระประธาน
เฮ็
จ้าเล่าพระประธาน
ดลาวอ๋อ
ห้องละ1,600ไอ้ท่านก็เอานำ เลยเพิ่นเลยตอบโอ้เสียงฟ้าฮ้อง เสียงฟ้าฮ้องอึมๆอยู่ เบิ่งกันลุงไล่สดแล้วโอ้ยแต่ละคนรุ่นรุ่นว่าถือทางเบิดแต่ว่ากันว่ากับอีนางเป
เอา <laughs> เบิ่งคักโอ
ไหนจังเป็นจังซั่น้
ยมันก็ใจจดใจจ่อแล้วเนาะ ก็บ่แม่นไปไกลเนาะ
มา ถึงหม่องเบิดละติ
คันมาบ่ถูกจักโตจักอย่างก็บ่ว่าดอกอันนี้มาลักก็ถูกแล้วแหม ฟังข้างล่างได้ยินแต่ว่าสามมันก็พอแฮงแล้วมือสั่นแล้วเนาะ บัดออกมาเพิ่นว่าเจ็ดโอ้ยว่า ยังว่าให้กำลังใจบัดนี้มารุ่นบนว่าเหลือของน้องสาวอยู่ได้ยินว่าหนึ่งกับสี่แล้วก็ ผัดเป็นห้าผัดปุ๊บเป็นหกโอ้ยตายตายตาย
นางเปว่าสี่ สี่สี่นางเปว่าสี่แล้วสี่หยังเปสี่หยังนั่น465ว่าซั่น <laughs> เอาอีหยัง465เว้าดีๆ
<laughs>
เพิ่นว่ามันตัวนั้นนะว่ามันเป็นเลขหกกันมันเป็นห้า
อ๋อเพิ่นเบิ่งเพิ่น
465ว่าซั่นเอาโอ้ยเว้าบ่ถูกเนาะเว้าดีๆดูว่าตัวใด
<laughs>
บ่ได้ลุ้นนำแกเด้
อืม
ไปสิไปวัดพุ่นว่าเฮ็ดฟ้าพุ่นบ่
มื้อนี้สิ ไปพุ่นละสิไปซ่องเบิ่งให้เพิ่นก่อน ไปเบิ่งเนื้อที่ว่ามันเนื้อที่หลายปานใดสิได้บอกสร้างได้
พุ่นล่ะหมอใกล้สิจ่ายค่าเลขเขาพุ่นล่ะจังสิขึ้นไปเบิกเงินจังสิโทรหาลุงอีกดอก
อืม โอเคว่ามันสิโชคดีว่าสิเหมาเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นให้มันแล้วอยู่แม้ว่าสิ
โอ้ยคัน งวดนี้คันเข้าซื้อหกกัน4664น่ะทั้งบ่ว่าตัวใด6446นั่นได้อยู่ดอก250,000ซื้อหน่อยๆงวดก่อนนี่ซื้อหลาย
เป็นเจ้าภาพให้เพิ่นอยู่ อืม
ต้องใส่แต่ตัวเดียวเนาะลอตเตอรี่10ใบ ลอตเตอรี่12ใบ6446เบิด
อืม
นอกนั้นก็ตัวเดียวคิดเบิ่งเงิน14,000 15,000ใส่ตัวเดียวมันจะได้ ในเว็บพร้อมกับใน เจ้าทั้งนอกอีกสองเจ้า
อืม
ไว้กี่ไร่มันก็ได้เป็นทุนตัวไอ้เตื้อกันดอก มันว่าเอ้ามันนี่แม่มึงสิได้ไปหาเงินใหม่ก็เลยหาเลขพอละหน่วยหาตัวผู้ใดตัง <laughs> ยางรถสิได้บ่นอกเพิ่นว่า <laughs>
<laughs>
ได้อีดอกเพิ่นดอกว่า แต่ว่าเพิ่นไปหากันซะแม่ให้เป็นเลขเป่านี่แม่ครับ ใจห้ามฮ้อนแต่ว่าคิดว่ามันสิเป็นเป่างวดที่มานี่ ในใจคิดแล้วเด้ในใจคิดลวงแล้วเด้
คิดไว้แล้วอันบ่
<laughs> ในใจคิดลวงว่ามันสิเป็นเป่าเด้งวดที่มานี่
อืม เป่าก็เป่าตัวเป่าซื้อง่ายแล้วบ่ได้ย้านแล้ว
เออ แต่ว่ารอให้ปู่มาก่อน
ให้เรียกปู่มาก่อนเนาะ
ค่ะเดี๋ยวสิคันได้มาคันฝันมือสองมือก็สิส่งไลน์ไปให้ลุงไว้คือเก่าน่ะ
แล้วก็มาเสี่ยง โอเคโอเค
ค่ะ สิส่งไลน์ไปให้ลุงไว้เบิ่งคันเพิ่นได้มามื้อแลงนำกันแล้วก็มาเสี่ยงก่อนจะคืน
อืม
คันนั้นก็สิคันว่าฝันดีก็สิส่งไลน์ให้ลุงไว้แต่ว่าบ่ทันให้ลง
อ่าอ่า
ให้ปู่มาก่อน
อ่าอ่า เอา โอเคเนาะ
เอาลุง
ครับผม ครับผม
จ้า จ้า เอาไหม สู้ไหม สู้ไหม
สู้ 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 สู้ครับ
จ้า จ้า จ้า
ครับ สวัสดีครับ อ่ะ น้องสาวเพิ่นก็ว่า สู้ไหม บ่ต้องย้าน บ่ต้องท้อนะครับ คำว่าท้อไม่มีนะครับ คำว่าถอยก็ไม่มี ถอยก็จะเป็นถอยตั้งหลักเพิ่นว่านะครับ นี่เพิ่นใจสู้นะครับ เพิ่นสิไปหาปู่มื้อนี้ และเพิ่นก็คันได้เลขมา เพิ่นก็สิเอามาเว้าสู่ฟังนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เพิ่นฝันดีแล้วนะครับ ก่อนเมื่อคืนนี้นะครับ ก่อนสิได้เลขมาเพิ่นฝันดีอีกแล้ว พี่น้องรอตามชมนะครับเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง โชคๆ กันหมานครับ สวัสดีครับ